มันแม่นโอเคอยู่หม่องนั้นเคยไปกับพี่เออยู่ไปนั่งดื่มมันน่ะ
ปาดวิวสวยอยู่นะทางเนี้ย สวัสดีจ้า อี พี สอง
สวัสดีจ้า
อี พี สองจ้ามา
อะไรจ้าคุณน่ะผู้ชายนะ
นั่งอยู่บ้านพี่นางน้อยอยู่ คนน่ะผู้สาวนางตากแดดวะ นั่นนานั่นนา
อมคุยอมคุย
โอ้ยมันมีเพลงเออ
มันนึงข่อยเหี่ยวไปจวบพาดข่อยเหี่ยวแบบว่าไหลจกๆเลยนะ โอ้ยพี่จวบฟังนี่ได้หน่อยเร็วๆเร็วๆฟัง
ป้าผู้ชายแม่
ได้หน่อยแล้วรอแล้วเร็วพี่เจเร็วๆ
เธอก็ไล่สดไปที่ละออม ไล่สดไปถือไปเลยถือไปเรื่อยๆฉันฉันถ่ายคลิปอยู่ อ่านเม้นต์ด้วย
เอาพี่น้องไป นั่นนะโมพระเจ้าโมน้ำเหนื่อยพระเจ้าคุณน่ะ เอมี่มาที่หลังเอมี่
เอมี่ไอกล้อง กูนะ
นั่งแบบมาดู นั่งแบบมาก
เนี่ยเราไปนั่งผับตรงเนี้ย
เออไม่
นั่งผับตรงเนี้ยมันมีห้องน้ำอยู่แล้ว
สั่งได้แล้วก็ห้องน้ำได้เลย
สวยไหมพี่น้องบ้านพี่นางน้อยอยู่สวยอยู่นะ
โอ้ยไม่ได้อ่านเรื่องแบบคนเป็นไหน
กูนะ ซุ่มให้เบิ่งอากาศดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสาม ใช่ไหมบ่ายสามบ่ จะโมงแล้ว เออจะบ่ายสามแล้วจ้ะ อากาศกำลังดี เห็นไหมเนี่ยที่เห็นท่าท่าเรือของหญิงแม่หมดเลย
หาเรือนั่ง
<laughs> ท่าเรือ
อ๋อ
ท่าเรือของหญิงแม่ยาวมาถึงขนาดนี้เลยกันทุกคน
ดื่มแล้วนะนั่งแล้วนี่ก็ได้โยนี่ของน้ำก็ได้อยู่มั้ง
ขายพอ
นะ แต่ก่อนผมก็มานั่งนี่แหละผมก็นั่งนี่ นั่นบันเงียวไม่อยู่นะเห็นว่าบันเงียวหลังต้นไม้ไม่บันเงียวจะเจ๊อยู่เห็นว่านั่งได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
ดีก็ไปอีออนไปเหี่ยวสร้างบักงานข้าคนนั้นอีกเนาะพี่งานมึง สร้างบักงานไปเหี่ยวอะไรนึงค่ะ
มันบ่มี ซี ซี ที วี บ่
บ่สนแล้วป่านนี้บ่ไหวแล้ว แต่พอเหี่ยวแตกไปก็ตาย บ่ไหว
หากินยากง่ามนี่พี่น้องเขาเปิดอยู่เขาเปิดประตูอยู่นั่น
เปิดอยู่เปิด แต่เหลือมานานน้ำหนีเนาะเลิศเลิศ
เออเออบอกว่าฉันนั่งอยู่ข้างนี้เนี่ยริมตลิ่งเนี่ย
นี่พี่น้องสิสร้างดื่มแล้วนี่หลังที่นี่
ได้เขาเปิดเออเขาเปิดไหม เขาเปิดอยู่เขาเปิดอยู่อาหารก็มี
เขาเปิดได้ได้หลายมัน แต่บอกคนนี้ในท้องเพื่อนเราแบบ
เปลี่ยนสถานที่จ้า
มันจะบ้าเพื่อน บริการงานของพี่เก็บมาตรงนี้
มานั่ง
โอ้ยการได้งานมึงก็ได้เงิน
ตากดงตากแดดตอนนี้สี่โมงแรงแล้ว
นี่อย่าง ได้ค่าเจ้าบัก
มึงมามึงได้เนี่ยจ้ะ
ก็ได้ได้ค่าเช่าค่าอย่างคือ จ่ายบ่งจ่ายเบียร์มันก็เบิดแล้วมันไม่อย่าง ไม่ได้มึงหลายอยู่มึงเสียหลาย มึงได้ไป
โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า love you all เดี๋ยวก่อนนะ
เอามึงก็ว่าจะไปเก็บหอยจันอ่อน
ละบาย บายบายหน่อย
สวัสดีจ้าพี่น้องแล้วก็เด้อพ่อกันเด้อพ่อแบดเปิดแล้วจ้า พ่อกันเด้อจูจูเด้อจูจูจูแจว
มึงก็ว่าจะไปเก็บหอยมึงบ่เก็บหอย